ไอ้บีมิติอ่ะมันบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์เอานี่มาฝากไว้ให้ต่อ เจ๊ว่าต้องเกี่ยวกับน้องน้ำแน่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการเล่าเรื่องเป็นต่อ EP ที่ 2 ครับผม จาก EP ที่แล้วนะครับการตามหาน้องน้ำก็เริ่มต้นขึ้นนะครับเนื่องจากงานวันมั่นเนี่ยระหว่างพี่เป็นต่อกับน้องน้ำเนี่ยเธอไม่ได้มานะครับผมแล้วก็ เรียกว่ายังมีความหวังกันอยู่นะฮะเธออาจจะประสบอุบัติเหตุหรือ ไม่ได้มาด้วยความจำเป็นอะไรก็ตามก็ตามหากันใหญ่เลยล่ะครับใน EP ที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังหาไม่เจอนะแล้ว EP ที่แล้วมันก็จบไปด้วยอาการที่ว่ายังหาไม่เจอครับผมขามา EP ที่2นะครับก็การตามหาก็เริ่มต้นขึ้นกันต่อไปครับไม่รู้ว่าผมดูซิทคอมเป็นต่ออยู่หรือว่าดูโคนัน <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้างเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารายการนี้เป็นการเล่าเรื่องเป็นต่อ EP ที่2นะครับผมซึ่งมีเนื้อหาสปอยล้วนๆนะครับเหตุที่ต้องทำคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าเพื่อนๆหาดูไม่ได้นะฮะเราก็เลยอย่างน้อยก็มาเดากันแล้วกันดังนั้นใครที่ไม่อยากดูไม่อยากฟังการสปอยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
พี่ต่อ ลองโทรเช็คตามโรงพยาบาลดูก่อน คุณน้ำอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางมานี่ก็ได้
เออว่ะ ช่วยกันโทรเลยช่วยกันโทรเลยทุกคนช่วยกันโทรเลย
โอเค
เรื่องราวมันก็ย้อนมานิดหน่อยนะฮะตั้งแต่ตอนที่พอใจเนี่ยโทรหาพ่อแล้วพ่อมาไม่ได้นะฮะติดอยู่ที่นครสวรรค์คือรถเสียนั่นเองนะครับผม จากนั้นพี่เป็นต่อเนี่ยก็เข้ามาบอกว่าน้องน้ำไม่อยู่ที่คอนโดแล้วแล้วก็เก็บของไปหมดเลยแหละครับ จากนั้นทุกคนก็เริ่มช่วยกันโทรศัพท์เช็คไปที่โรงพยาบาลบ้างสน.บ้าง แล้วมันก็มีจังหวะฮาๆเล่นมุกอยู่ตลอดนะฮะถึงแม้จะเครียดยังไงก็ตาม ก็จะเป็นจังหวะที่พี่วอกพี่ยมพี่อู๊ดเนี่ยก็เล่นมุกกันนะครับผม จากนั้นคนจัดงานเนี่ยก็เดินมาถามก็ organizer นั่นแหละครับมาถามว่าเอายังไงดีก็พี่ยมก็อารมณ์ขึ้นนะฮะ <laughs> เหมือนเชิงแบบมาทั้งตำหนิทั้งด่าไปทั้งที่จริงๆคนจัดงานแทบไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะแต่ว่าอย่างว่าเนาะพี่ยมแกก็เครียดไงครับก็เลยบอกว่าให้เลื่อนเวลาออกไปก่อนนะครับผม จากนั้นมาทุกคนก็พยายามเช็คฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล สน.หรือแม้กระทั่งกู้ภัยนะครับรวมไปถึง เรื่องทางด่วนด้วยนะฮะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหน บ้างหรือเปล่าสุดท้ายไม่ได้มีเบาะแสของน้องน้ำเลยนะครับซึ่งพอใจก็เลยถามว่าได้โทรหาน้องน้ำบ้างไหมพี่เป็นต่อก็เลยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยโทรตอนตี 4ถึง6 โมงเนี่ยโทรติดนะแต่เธอไม่รับครับผมแต่สุดท้ายนะตอนนี้เนี่ยเธอก็ ปิดเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับติดต่อไม่ได้แล้ว เหมือนจะหนีเลยนะครับผมคือพี่ยมเนี่ยพูดคำพูดที่น่ากลัวขึ้นมานะก็คืออาจจะโดนเจ้าหนี้อุ้มไปฆ่าแล้วหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยเจ้าหนี้ก็ ทวงหนี้หนักอยู่นะตอนนี้ก็เรา ก็ไม่รู้ว่าน้องน้ำเนี่ยติดหนี้เยอะมากหรือเปล่านะครับพี่ต่อก็ไม่รู้จะออกทางไหนก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะรีบไปที่คอนโดเพื่อไปถามนิติคอนโดดูว่ามีจดหมายที่ว่าทวงหนี้อะไรมาแปลกๆหรือเปล่านะฮะหลังจากนั้นพี่ยมพี่ต่อพี่วอกนะครับก็รีบเดินทางไปแต่ก่อนที่พี่ยมพี่ต่อพี่วอกจะเดินทางไปนะพอใจแนะนำให้ ยกเลิกงานมั่นไปก่อนดีกว่า เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเลิกมันก็เลยไปแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเจอน้องน้ำเราค่อยมาหาฤกษ์มั่นใหม่ดีกว่าสรุปแล้วก็ยกเลิกงานมั่นไปก่อนนะครับ แล้วพี่ยมพี่ต่อพี่วอกก็รีบไปที่คอนโดครับคนที่เหลือก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเราทำไมไม่ไปดูฝั่งเจ้าสาวล่ะ ว่าญาติเขามาหรือเปล่านะครับทุกคนก็รีบไปดูครับผมส่วนพี่เป็นต่อกับพี่วอกนะฮะก็มาตามหาจดหมายกับนิตินะฮะว่ามีจดหมายอะไรหรือเปล่านิติเองก็เรียกว่าคุยกวนๆนั่นแหละครับตามสภาพเพราะว่ามันต้องมีตลกด้วยเนาะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรครับแล้วก็ทางฝั่งคนที่เหลืออยู่ที่โรงแรมก็ปรากฏว่าไม่เจอญาติน้องน้ำเลยแม้แต่คนเดียวนะครับโอ้นี่มันอะไรกันแน่ครับอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าน้องน้ำน่าจะหนีงานมั่นแน่ๆเลยล่ะครับผมจากนั้นพี่เป็นต่อก็กลับมาเป็นต่อตอนนี้เศร้ามากเลยล่ะครับ Facebook ก็ติดต่อไม่ได้ครับเพราะว่าเหมือนเธอจะตั้งเป็นส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับติดต่อเธอไม่ได้ ก็เลยโพสต์รูปน้องน้ำเนี่ยแหละครับตามหาดูซิว่ามีใครพอจะรู้จักน้องน้ำแล้วก็ติดต่อกลับมาได้หรือเปล่านะครับพอใจก็ถามว่าเอ้าแล้วก่อนวันมั่นเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าน้องน้ำเขาโมโหเขาโกรธหรือเปล่าพี่เป็นต่อเขาบอกว่าไม่มีนะขนาดงานเลี้ยงเนี่ยน้องน้ำเนี่ยก็ยังบอกเลยอนุญาตเองเลยนะครับว่าให้ งานเลี้ยงปาร์ตี้ก่อนวันสละโสดนะครับผม ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก่อนวันที่จะถึงวันงานเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ยังคุยไลน์กันปกติแล้วก็ยังแถมกู๊ดไนท์กันอยู่ด้วยนะครับผมเจมินเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ยน้องน้ำเนี่ยตั้งใจที่จะหนีงานมั่นอย่างแน่นอนครับซึ่งเราเดาแล้วก็น่าจะออกแนวนี้แน่นอนครับผม แล้วเจมินก็นึกขึ้นได้ครับว่าถ้ามันมีรถมาขนของที่คอนโดเราก็ควรจะไปเช็คดูสิว่ารถคันนั้นเนี่ยมีทะเบียนอะไรโดยการไปเช็คที่กล้องวงจรปิดครับหลังจากเช็คที่ทะเบียนแล้วเราก็จะสามารถเช็คไปที่ขนส่งได้นะครับว่ามันทะเบียนอะไรแล้วสรุปว่าใครเป็นเจ้าของรถจะได้ตามน้องน้ำได้นี่มันโคนันชัดๆนะ <laughs> โคมินนะ <laughs> เจอรถที่ขนของ ที่คอนโดของน้องน้ำแล้วนะครับก็กำลังเช็คอยู่เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าสุดท้ายรถเนี่ยกลายเป็นรถที่ถูกขโมยมาจากจังหวัดภูเก็ตครับแล้วมันขโมยมาหลายเดือนแล้วด้วยนะฮะแล้วตอนนี้ก็กำลังตามอยู่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าติดตามมาอย่างกระชั้นชิดครับแต่ดูแล้วเนี่ยยิ่งมาก็ยิ่งเหมือนไม่ใกล้เลยนะฮะยิ่งมาก็ยิ่งห่างไปเรื่อยๆ และหนังก็ตัดมาให้เราเห็นว่าหลังจากนั้น2วันครับผมผ่านไปก็ยังไม่เจอน้องน้ำนะครับสภาพของเป็นต่อนี่เรียกว่าอิดโรยเป็นอย่างมากแล้วก็ทุกข์ใจแล้วก็ร้อนใจจนเกิดอารมณ์โมโหไม่ดีตวาดพอใจเลยนะครับจนพี่ทิพย์เนี่ยจะต้องมาไกล่เกลี่ยหรือว่าพูดอะไรดีๆแล้วก็พูดให้กับเป็นต่อเนี่ยได้วางใจลงนะครับแล้วสุดท้ายเจมินก็มาที่คอนโดครับเธอถือซองบางอย่างมาครับผมเธอบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยฝากของไว้ที่นิติซึ่งเป็นของที่ให้กับพี่เป็นต่อครับพอพี่เป็นต่อล้วงเข้าไปสัมผัสเท่านั้นแหละครับพี่เป็นต่ออึ้งเลยครับว่ามันไม่น่าจะเป็นของที่ตัวเองคิดไว้นะครับและสุดท้ายเขาก็ดึงออกมาครับมันคือกล่องกล่องหนึ่ง เป็นกล่องสีแดงซึ่งแน่นอนครับกล่องนี้เป็นกล่องใส่แหวนมั่นครับผมและนั่นคือแหวนมั่นที่น้องน้ำครับฝากวินมอเตอร์ไซค์ฝากมาคืนกับนิติให้กับพี่เป็นต่อนะครับเป็นต่อนี่โคตรเศร้าเลยล่ะครับผมเพื่อนๆที่สุดแล้วเราก็ยืนยันได้แล้วนะครับว่า น้องน้ำเนี่ยหนีงานมั่นแน่นอนแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเธอหนีไปเพราะอะไรจนพี่เป็นต่อพูดคำนี้ออกมาครับ
พี่ทำอะไรผิดนะ ทำไมน้ำต้องทำกับพี่แบบนี้
นั่นแหละครับพี่ต่อทำอะไรผิดนะฮะถึงได้ทำกับพี่เป็นต่ออย่างนี้พวกเราสงสารพี่เป็นต่อมากๆเลยแหละครับผมสุดท้ายหนังก็บอกให้เรารู้ว่า พี่เป็นต่อเนี่ยขังตัวเองอยู่ในห้องไม่อยากเห็นหน้าใครเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นความเศร้าของตัวเองนั่นแหละครับหนังมันก็จบลงครับผมเพื่อนๆสรุปแล้วเราถึงแม้ได้เบาะแสมากมายนะครับแต่เราได้แค่รู้ว่าน้องน้ำหนีงานมั่นไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าหนีไปเพราะอะไร หรือเธอหนีเองหรือมีคนเอาเธอไปแล้วแหวนมาคืนหรือเป็นเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ละครับแต่รู้ว่าเธอไม่ได้มั่นกับพี่เป็นต่อแล้วล่ะครับผม แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ถึงสาเหตุที่เธอไม่มามั่นนะครับหรือหนีไปเพราะอะไร โอ้งานนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยล่ะฮะจริงๆมีหลายประเด็นนะครับที่อยู่ในนี้ที่เราจะต้องพูดคุยกันมุมมองแต่ละอย่างแล้วก็มาสืบคดีเป็นโคนันโค SDT กันนะครับซึ่งไม่คุยในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 2 ในรายการคุยกันต่อกันนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงชอบคลิปนี้ไหมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.